สวัสดีค่ะ Power สวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีสวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้ Power จะพาท่อง กอไก่นะครับ
กูไก่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า Power จะได้หรือเปล่านะ นะ เอาตัวแรกอะไรกอเอ๋ย
กอไก่
<laughs> ขอไข่
ไข่แล้ว
ขอขวด
คงเรา
คอคน
ค่ะคนคือขัง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ว่าพ่อผิดพ่อผิดเองกอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
แล้ว
ขอขวด
ขวด
ขอ
ของเรา
คอควาย
เข้านา
คอคน
คนขึ้นข้าง
คอระฆัง
เข้าฟ้า
งองู
ใจกล้า
จอจาน
จันช้าดี
ชอชิง
ดียัง
ชอช้าง
วิ่ง
ซอโซ่
น้ำชี
ชอเชอ
คู่ กัน
ยอหญิง
โชภา
ดอชดา
ชมพัน
ตอปักตัก
คุณหัน
ถอฐาน ถอฐาน
ทุฉันเข้ามาดู
ทอนางมนโท
หน้าเขา
ทอผู้เท่า
เดินย่อง
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
ดีมอง
<laughs> ต้องนิมนต์ <laughs> ตอเต่า
ดัง จุง
ทอถุง
เด็กคือคน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
คนนิยม้
โอ นอหนู
หนูขวดขา
ขวักควาย <laughs> บอใบไม้
ทับทับทม
<laughs> ปอปลา
อัตตะกลม
ผอพึ่ง
ทำดัง
ฝอฝา
ฟาทนทาน
พอพอพานพอพาน
ลู ตั้ง
วางทางฟอฟัน
หาตั้ง
ฟอฟัน
ฟันอาตั้ง
เออสาจังพอสำเภา
กไว
มอม้า
หาคึกคัก
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พาไป
ลอลิง
เที่ยว
วอแหวน
อินดูยา
สอสารา
เงียบเงา
สอฤาษี
โดนดาว
สอเสือ
โเชื่อเราขัดโน
สอเสือ หืมหอหีบ
ใส่ผ้า
ลอจุลา
ผ้าไปเดี๋ยว
ออ่าง
อ่าหนูงูตัดตู้
โอ้ เก่งเก่งตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือตบมือตบมือเก่งมากค่ะอ่า นี่ นี่รอบแรกนะครับนี่รอบแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้เก่งมากเลยอ่ะ อ่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ